ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเรากลับมาพูดคุยอีกครั้งหนึ่งนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพค่ะใครๆก็อยากมีสุขภาพดีกันทั้งนั้นนะคะและวันนี้ล่ะคะคุณผู้ชมอยากมีสุขภาพดีหรือเปล่านะคะและในวันนี้ก็จะมีแขกรับเชิญนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพมาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้ฟังนะคะนั่นก็คือคุณลุงทวีค่ะสวัสดีค่ะคุณลุง
ดีครับ
คุณลุงทวีอายุเท่าไหร่แล้วคะปีนี้
อายุหกสิบเก้า
หกสิบเก้าคุณลุงทวีแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะว่าคุณลุงทวีชื่อจริงชื่ออะไรนามสกุลอะไรและทำอะไรมาก่อน
ครับผมร้อยตำรวจร้อยตำรวจเอกทวีมารอด
ค่ะ
รับราชการตำรวจมาสามสิบเก้าปีครับ
สามสิบเก้าปีเท่ากับว่าตอนนี้ก็เกษียณมาหลายปีแล้วสิคะ
ก็ประมาณเกือบสิบปีแล้วครับ
เกือบสิบปีแล้วนะคะ
ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะในช่วงช่วงวัยเกษียณคุณลุงมีสุขภาพดีไหมหลังจากที่เกษียณมาแล้ว
หลังจากเกษียณมาแล้วผม ไปตรวจแล้วปรากฏว่าเป็นโรค เส้นเลือดหัวใจตีบ
อืม
แล้วก็เส้นเลือดโป่งพอง
ค่ะ
เป็นเกา
ค่ะ
ครับ
หัวใจตีบเส้นเลือดโป่งพองเป็นเกาต์แล้วมีอะไรอีกไหมคะเนี่ย
ครับ ก็มีความดันด้วยครับ
ความดันเข้ามาด้วยนะคะสามสี่โรคนี้เวลามันมามันมาพร้อมๆกันหรือเปล่าคะ
มันก็มาใกล้เคียงกันเลยครับ
หรือว่าเราเกษียณแล้วมันว่างมากมันก็เลยทำให้แบบ
ก็คงจะเป็นคงจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ให้เรามีอะไรทำ <laughs> นะคะมันก็เกิดจากภาวะที่เรา สะสมจากที่เราที่เราตอนที่เราช่วงทำงานเนี่ยอาจจะไม่มีเวลาดูแลสุขภาพใช่ไหมคะช่วงนั้น
ครับครับ
แล้วหลังจากที่คุณลุงสุขภาพไม่ดีเนี่ยคุณลุงเริ่มดูแลตัวเองยังไงอะ
ก็หลังจากสุขภาพไม่ดีหมอตรวจพบก็หมอให้มาผ่าตัด
ค่ะ
ผมก็ผ่าตัดเส้นเลือดหัวใจก่อน
ค่ะ
สามเส้น หลังจากนั้นอีกปีก็มาผ่าตัดเส้นเลือดโป่งพองอีก
ค่ะ
ก็หลังจากโป่งพองผ่าตัดแล้วสุขภาพไม่ดีมากๆครับ
เอ๊ะเส้นเลือดโป่งพองนี่เกิดจากการสูบบุหรี่หรือเปล่าคะ
มันก็อาจจะเป็นนะแต่ตอนหลังผมก็ไม่ได้สูบอ่ะ
เคยสูบมา
เคยสูบมาก่อน
ค่ะ
ครับ ก็หลังจากผ่าตัดเส้นเลือดโป่งพองแล้วปรากฏว่า สุขภาพก็ทรุดมากเลยครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะมาเจอเจนั้นผมไม่สามารถเดินขึ้นสะพานลอยเนี่ย
อืม
เดินขึ้นไม่ได้ต้องอาศัยราวสะพานเกาะขึ้น
เป็นไงคะมันมันร่างกายมันเป็นไงคะมัน
มันมันไม่มีแรงอะฮะ
ค่ะเรี่ยวแรงไม่มีเลย
ครับไม่มีแรงมันกำลังอะไรก็ไม่มีสุขภาพไม่ดีแล้วบางครั้งนี่ ดีไม่ดีนะฮะเกิดว่าอาการของโรคเกาต์กำเริบอ่ะ
เป็นไงคะเวลาเป็นเกาต์
โอ้ ไปไหนก็ไม่ได้คลานเลยฮะคลานสี่ทีนเลยฮะ
นะคะนี่ก็คือโรคเกาต์ที่มันเกิดจากการรับประทานผักยอดอ่อนหรือเปล่าครับอะไรอะไรที่จากปีกไก่อะไรเงี้ยไหมคะ
มัน คงจะเป็นอย่างนั้นนะมันการสะสมอ่ะ
ชอบ ชอบทาน
ชอบอยู่แล้วครับ
อ๋ออันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องงดก็คืออย่ารับประทานสัตว์ที่มีปีกแล้วก็ผักยอดอ่อนเช่นกระถินยอดอะไรนะคะที่เขาห้ามห้ามกันอะ
ยอดตกอย่างเงี้ย
ห้ามเลยนะคะหลังจากนั้นก็ดูแลสุขภาพด้วยมาจนมารู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้รู้จักยังไงคะ
ก็มีคุณอามีนฮะเข้ามาแนะนำ
ค่ะ
ผมด้วยความเชื่อมั่นในคุณอามีนด้วย
ค่ะ
ก็เข้าไปศูนย์ รับฟัง รายละเอียดต่างๆก็ได้ใช้ EXO กับ HRT
ค่ะ ค่ะ
อยู่ประมาณสักเดือนเศษ
อืม
ก็ปรากฏว่า เรา สังเกตจากการพัฒนาของร่างกายมันดีขึ้น
ค่ะ
ก็ลองตรวจสอบว่าเอ๊ะเราจะขึ้นสะพานลอยเองได้ไหมก็ปรากฏว่าขึ้นได้ แล้วนั่งลงนี่ก็นั่งได้งอเข่าอย่างสบายออกกำลังกายก็ได้เป็นปกติ ผมจึงคิดว่า สารอาหารตัวนี้ดีที่สุดเท่าที่ผมได้เคยพบมา
อืม
และสามารถที่จะช่วยผมมีร่างกายแข็งแรง สามารถไปไหนมาไหนได้ตอนนี้สายตาผมก็ดีขึ้น
เหรอคะเมื่อก่อน
ข้อเข่าก็ดีขึ้น
เมื่อก่อนสายตาเป็นยังไงคะ
สายตานี่ผมถอดแว่นไม่ได้ฮะ
อืม
มองนี่ใกล้ๆเนี่ยมองเนี่ยน้ำตาไหล
แสบตา
แสบตา อันนี้ผมใช้ MIN เข้าช่วยฮะ
ก็คือตัวสีแดงใช่ไหมคะ MIN
MIN ครับใช้ MIN เข้าช่วยอยู่ประมาณสักเกือบเดือนก็รู้สึกว่า
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ที่มองเห็น
ค่ะ
และก็ดีขึ้น
ลุงทวีก็ได้ทาน MIN ไปด้วยแล้วก็ทานตัวไหนบ้างนะคะ
EXO HRT
EXO ก็คือสีม่วงนะคะแล้วก็สีน้ำเงินนะคะทานอย่างละกี่กล่องที่ผ่านมาใช้ไปกี่กล่อง
ครับ ครับ อย่างละหนึ่งซอง ก็ประมาณ ถึงจนกระทั่งป่านนี้ก็ประมาณอย่างน้อยสองกล่อง
สองกล่องรู้สึกดีขึ้นเลยไหมคะ
ดีขึ้นครับก็ดีขึ้นทุกอย่าง
ดีขึ้นทุกอย่างนะคะก็อย่างที่บอกแล้วนะคะสุขภาพดีเนี่ยเราก็ต้องดูแลอย่างต่อเนื่องนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยดูแลในเรื่องของสุขภาพโดยรวมนะคะถ้าสมมุติว่าวันนี้นะคะเรามีโอกาสเลือกในเรื่องในเรื่องของการรับประทานผลิตภัณฑ์นะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่รับประทานง่ายด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ง่ายครับ
ดูดซึมได้ดีด้วยนะคะคุณลุงทานแล้วเนี่ยทานช่วงไหนบ้างเวลาทานเวลาทานผลิตภัณฑ์
ง่าย ก็ช่วง หลังจากทานอาหารแล้วแล้วช่วงท้องว่างอ่ะ
ว่างๆนะคะ
ท้องว่างนอกจากตัวมิตัวเดียวที่ว่าผมทานตอนเช้า
ค่ะก็กินหลายๆตัวจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอันตรายอะไรนะคะ
ไม่มีเลยครับ
กินอย่างต่อเนื่องดูแลสุขภาพนะคะค่ะวันนี้นะคะกบแล้วก็คุณลุงทวีก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะโอกาสหน้าเราก็จะประสบการณ์ดีๆนี้แบ่งปันให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอีกนะคะขอบคุณคุณลุงมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ